สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม MIRROR นะครับ ในเกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นเอมิลี่นะครับที่ ได้ซื้อบ้านใหม่ และเธอก็แบบรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่แบบจะได้เข้ามาใช้ชีวิตในบ้านหลังใหม่ ในครั้งแรกนี้นะครับ แต่เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น กับเธอ ที่บ้านหลังใหม่นั้นนะครับ จะดูจากในกระจกแล้วเนี่ย ไม่น่าดีแน่นอน แต่ตอนนี้มีเสียงเกมเป็นเสียงเพลงนะครับ ไม่มั่นใจว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมขออนุญาตตัดออกแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย เอมิลี่ ไปซื้อบ้านหลังใหม่นะครับ เสียงมันถอยรถเข้าอ่ะ คิดว่าอาจจะ ขนของอยู่นะครับ แล้วเป็นเสียงปิดลูกกุญแจ เปิดประตูเข้ามาแล้ว นี่ฉันคิดว่ากล่องทั้งหมดนี่จะไม่มีมันหมดซะอีกแล้วเนี่ย ในสุดฉันก็ทำมันสำเร็จแล้วอ่ะ ก็คือแกะกล่องแล้วก็เอาของเรียงก็คือครบทั้งบ้านแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่านี่คือบ้านของฉันเอง โอเค แจ่มเลยครับ มันบ้านหลังนี้เนี่ยมีขนาดเล็กนะ แต่ว่ารู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็ราคาเนี่ยก็เหมาะสมมาก แล้วก็คนที่ขายบ้านหลังนี้ให้เนี่ยก็บอกว่าเป็นการต่อรองราคาแห่งปีเลย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ เพราะฉันเนี่ยต้องใช้เวลาตลอดเลย ตลอดไปในการเก็บเงินดาว เอาอันนี้คือยังไม่จ่ายเงินหรอหรือว่าไงวะ ไม่มั่นใจเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องซื้อบ้านซะด้วย หรือว่าเรากำลังเก็บเงินดาวอยู่ เป็นไปได้ เอ๊ะหรือว่าเราจ่ายเงินดาวไปแล้ว แล้วก็รอผ่อน ก็เป็นไปได้อีกเช่นกัน เชี่ยเพลงมันแบบ ไม่ไหววะ เสียงลิขสิทธิ์มากเลย ถ้าเป็นเสียงเพลงขออนุญาตตัดออกนะครับ ฉันได้หิวโหยมากเลยหลังจากที่ทำงานหนักมานะครับ ดีนะเนี่ยที่ฉัน ได้สั่งพิซซ่าถาดใหญ่เอาไว้อะ ก็ซัดตีฮาร์ปรออะไรอะเอานั่งก่อนเนาะโอเค นั่งแล้วก็ อืมอืมอุ้ยแต่พิซซ่าแม่กรอบจังวะน่าเป็นขอบบางกรอบนะครับ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ แต่ก็เอ้ยเอ้ยใครเคาะประตูวะ อะไรอ่ะ ใครจะมาหาฉันกันนะ คือเอาจริงไม่รู้จักใครแถวนี้เลย ก็คือเราเพิ่งมานะครับ มาเพิ่งมาแถวนี้ มาอยู่บ้านหลังนี้หลังไอ้ครั้งแรกนั่นแหละ ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยใครจะมาบ้านเราได้วะในเมื่อไม่รู้จักใครเปิดประตูหน่อยปะ อุ้ยเหี้ยทรงล็อกซะด้วยใครวะเนี่ย อันนี้เออลืมบอกไปนิดนึงว่าทีมงาน นี้เป็นคนสร้างเดียวกับ ลอนดี้ไนท์นะครับ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ ทรงลุงแกล็อกอย่างวะ เป็นไรวะเนี่ย ชายที่ดูยืนประหม่าอยู่ข้างนอกเนี่ย มีเม็ดเหงื่อบนหน้าผากของเขาด้วยนะเนี่ย เออ ผมก็ว่าทรงลุงแกล็อกๆว่ะ มันมีอะไรนะครับ วิ่งหนีอะไรมาปะเนี่ย หรือว่าเจออะไรมา เฮ้ย อยู่ดีที่รู้จักนะ ฉันชาลี ฉันเนี่ยอยู่ ถนนฝั่งตรงข้ามนี่เองอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ ฉันชื่อเอมิลี่นะคะ ฉันเดี๋ยวเพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้เลย ขอโทษด้วยที่วันนี้ดูแบบยุ่งวุ่นวายไปหน่อยนะคะ ฉันไม่คิดว่าจะมีแบบคนมาเยี่ยมฉันเร็วขนาดนี้ อ๋อขอโทษทีคุณผู้ชม ลุงไกชื่อชาวนะครับ ชาวเฉยๆไม่ใช่ชาไม่ใช่ชาลีอะไร ชาว อ๋อ โอ้ ใช่ใช่ใช่ เออพอดีฉันเห็นคุณกินข้าวอยู่เย็นทางหน้าต่างนะก็เลยคิดว่าจะมาทักทายซะหน่อยนะ นี่ลุงแอบส่องเราหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมาแอบดูกินข้าวเย็นวะดวงตาของเขาเนี่ยดูหลีกเลี่ยงฉันอย่างประหม่ามากเลยเนี่ยเหมือนเขากำลังแบบ มองหาอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังฉันอะเออว่ะ อ๋อ ลุงแกดูกลัวๆแล้วก็สายตาเนี่ยพยายามมองผ่านหลังเราไปนะก็คือเหมือนประมาณว่าเหมือนมองเข้ามาในตัวบ้านของเราอะว่าแบบ เหมือนจะมีอะไรวะ โอเค แล้วเช้าได้ถามว่า นี่ เธออยู่คนเดียวหรือไงเนี่ยนี่ลุงแกมันโรคจิตอะไรวะเนี่ยอันนี้เราคิดในใจนะครับเราบอกเอ้ย นี่เพื่อนบ้านของฉันเป็นพวกหน้าขยะแขยงหรือไงเนี่ย อ๋อก็เพราะว่าชาวเขาถามเราว่าเราอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับเราก็รู้สึกแบบเอ้ย จะมาบ้ามาบ้ากามใส่เราแน่นอน ใช่จริงๆแล้วฉันก็ซื้อที่นี่ด้วยตัวฉันเองอะ่ะโอ้ แล้วนายหน้าได้บอกคุณเกี่ยวกับเจ้าของคนก่อนหน้าหรือเปล่าล่ะ เฮ้ยมีอะไรอะครับนายหน้าไม่ได้บอกอะไรเราผมเดาเลย เจ้าของเดิมเหรอฮะฉันจำไม่ได้แล้วอะแล้วก่อนที่เราจะพูดต่อนะครับอยู่ดีๆชาวแล้วก็ สะดุ้งแล้วก็ทำทีหน้าแบบซีดเซียวเลย เหมือนเห็นผีแน่นอนอ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษทีโทษที พอดีฉันลืมอะไรบางอย่างไว้ที่บ้านนั่นน่ะ กลับแล้ว อุ้ยเหี้ยอุ้ย ตัวหน้าอย่างนี้ก็ตกใจดิครับ มาบิ้วอะไรอีกแล้ววะเนี่ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยนี่เขา แอบดูฉันตรงหน้าต่างงั้นเหรอ เออ ยังไงก็ตามนะ คืนนี้ฉันก็แค่อยากจะนอนพักบนโซฟาแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเพื่อนบ้านคนนี้ด้วยอ่ะ ฉันก็จะดูทีวีแล้วหลังจากนั้นก็ จะซื้อผ้าม่านเลยเป็นอย่างแรกในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคก็ตามนั้นก็คือเหมือนเราก็ ไม่ได้มองถึงเรื่องว่า ลุงแกกำลังกลัวอะไรหรือว่ากำลังแบบลบอะไรนะครับแต่สนใจที่ว่า ลุงก็ถามเราทำไมว่าเราอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่านั่นคือประเด็นในตอนนี้ที่เราสนใจนะครับแต่เรารู้จากภาพเกมแล้วอ่ะ ลุงแกไม่น่าสนใจเราหรอก แต่บอกว่าอยู่ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งของถนนกูไม่เห็นถนนเลยนะจริง ลุงก็เดินไปทางไหนวะ บ้านเรานี่ก็แบบว่าเหมือนตั้งแบบโดดๆนะครับ โอ้นั่งดูทีวีได้วะลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนอุ้ยเหี้ย
Many things in this world do not last
รายการอะไรวะเนี่ย
very long, but the wrath
ไม่มีซับผมไม่รู้เรื่องเลยบอกเลย
of a woman scorned can last a long, long time,
เอาจริงยังไม่ได้สำรวจบ้านเลยครับ
even centuries.
นี่เสียงโทรศัพท์เข้าอ่ะคุณผู้ชม
Like how?
ในทีวีหรือในในบ้านผมวะเนี่ย โอ้ยให้ตายสิใครโทรมาฉันในเวลานี้เนี่ย โอ้กำลังปิดไฟแบบตั้งใจดูแบบ จัดๆเลย ดูดูบ้านก่อนนะครับ โอ้ย มีเงาด้วยว่ะ เอาเรื่องเลยนะเนี่ยมีเงาด้วยว่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นห้องนอนเรา ในห้องอะไรอ่ะ ไม่ได้ไว้ซ่อนอะไรใช่ไหม อ้าวเฮ้ยเปิดไม่ได้ อ๋อโอเคกูเดินทะลุได้เลย นี่จริงๆกูตายไปแล้ววะเนี่ย โอ้โหโทรศัพท์แบบโคตรโอสคูลอะ จอเอ้ยจอคอมก็แบบโอสคูล บ้านดูใหม่นะแต่ว่า เฟอร์นิเจอร์ไปดูเก่าๆ ฮัลโหลค่ะ เฮียไม่ได้มึงทำอะไรวะเนี่ย ฮิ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 อะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชม ตลกเหรอ เฮียใครปั่นวะเนี่ย มันเหมือนจะเป็นชาวโทรมาหาฉันตอนนี้เนี่ยนะลืมมากันแล้วกันนะแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปจัดการเขาเองหุ้ยเฮีย ไอชาวไอสัตว์ เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ยชาวนี่มันอะไรวะเนี่ย ฉันเดาว่าแนวสัตว์นั้นต้องไม่ใช่เขาแน่เลยอ่ะเออเพราะว่าไอชาวมันมาโผล่หน้าต่างตรงนี้ซึ่ง มันจะโทรหาเราทำไมในเมื่อมันอยู่แค่นี้เองนะครับ แต่อีกคำถามนึงก็คือมึงมาทำอะไรตรงนี้วะเจ้าช่วยแถวนี้เต็มไปด้วยพวกคนประหลาดอย่างนั้นเหรอเนี่ย ผมว่าแถวนี้น่าจะรั่วเยอะอะดูจากทรงแล้ว แต่คนแรกคือไอ้ชาวนี่แหละไอ้ลุง อะไรของมึงวะเนี่ย มาวันแรกก็แบบว่าต้อนรับอย่างดิบดี วันนี้ฉันแบบโคตรเหนื่อยมากเลยฉันต้องการจะเข้าไปนอนแล้วอ่ะ ก่อนอื่นฉันไปแปรงฟันแล้วก็ล้างหน้า จากนั้นก็ไปนอนดีกว่า ได้เลยครับก่อนจะไปเลย ขอสำรวจอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เข้าไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ที่เห็นคือเครื่องซักผ้านะครับแต่ฝั่งนี้ไม่ไม่เห็นเหมือนกันว่าคืออะไร ตู้ยงตู้เย็นเปิดได้ปะ ไม่ได้ปะพิซซ่านี่กินไปชิ้นเดียวเองนะ ทีวีก็ได้ดูแป๊บเดียวนะครับเกิดเรื่อง แปรงฟันดีกว่าคุณผู้ชม ที่เอาจริงกูก็ตกใจหน้าตัวเองเหมือนกันนะแต่ว่าไปแล้วมาครับแปรงฟันดีกว่า อ๋อ มีหวีมียาแก้ปวดอันนี้อะไรไม่รู้นะครับ อันนี้มันจะเป็นหมอยขัดฟันเอ้ยไม่ใช่ไหมครับไหมอันนี้จะเป็นไหมขัดฟันนะคุณผู้ชมอันนี้ เป็นยาสีฟันกับแปรงสีฟัน นึกว่าจะให้กดแปรง เฮ้ยหน้าหลานตามด้วยอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ แต่จริงกระจกแบบนี้แย่นะ เสร็จละอ้าวเสร็จยัง โอเคกลับบ้านกันไปซะอุ้ยเฮีย ฮะนั่นอะไรอ่ะกูเห็นอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ละล้างหน้าก่อน เหี้ยน้ำอย่างร้อนเลย หน้ากูจะลวกไหมเนี่ยเอาดีๆ เฮ้ย เฮ้ย smoking เฮ้ย เฮ้ย พาใช้กระจกก่อนครับ อุ้ย ไม่มี แล้วหน้าตากูไม่ตกใจเลยวะโอ้ย ฉันคงจะเหนื่อยมากนะจริงๆอ่ะฉันเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้อ่ะฉันเป็นค่ำคืนที่แปลกประหลาดมากเลยฉันไปนอนดีกว่า จริง ไปเถอะว่ากูควรนอนว่ะ ตาเรานี่คือแบบว่าโคตรเบลอล็อกประตูยัง เดินไม่ได้เอ้ยวิ่งไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเช้าแม่งเข้ามาอีกเวรเลย ห้องนอนกับห้องนี้ดิโอเค นอนเลยครับผู้ชม เพื่อลมโตลงนอน ตื่นแล้วใช่ปะ อันคือตื่นหรือว่าอะไร เอ้า เมื่อกี้มันมีกดให้ผมกด space bar เพื่อตื่นขึ้นมานะครับตื่นมาแล้วมันมืดจังวะ ลูกตื่นมากลางดึกแล้วนี่อะไรวะเนี่ย มีแสงไฟนำเราไปในห้องน้ำ เฮ้ย ฝันแบบนี้ ให้กูไปฉี่นี่คือกูไม่กูไม่ยอมฉี่นะเว้ยกูเยี่ยวแตกลงที่นอนแน่ดูทรงละ นี่อะไรวะเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ หรือว่าเป็นเจ้าของบ้านคนเก่าวะเนี่ย แต่แต่ดูดูจากเบ้าตาแล้วก็อุ้ยเหี้ยดูดแน่เลยสัตว์โอ้ โหล้อเล่นหนอมันบอกล้อเล่นกับมันหรอ อ๋อ เมื่อกี้ฉันฉันฝันร้ายแล้วเนี่ย แล้วฉันได้ยินเสียงเหมือน มีอะไรแบบเคาะอยู่นะครับ ก๊อกก๊อกเนี่ยเสียงใครเคาะประตูปะวะไอ้ชาวหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ลุงเวน ไม่มีไฟฉายคือมืดมากเลยวะ อือหือประตูเปิดได้ไงครับโอเคเลยบางทีบานพับอาจจะเสียนะครับเดี๋ยวค่อยโทรหาพี่ช่างพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้เช้า ทำไมเราคงคิดในแง่ดีนะครับเดี๋ยวนี้วะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรหรอกยังไงเดี๋ยวฉันก็ต้องใช้ห้องน้ำอยู่ดีอ่ะโอเค สรุปกูต้องเข้าไปใช่ไหม แม่งเปิดต้อนรับขนาดนี้แล้วแป๊บนึงนะขอไปดูหน้าประตูหน่อย เสียงเคาะมันเหมือนจากมาจากข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ปะ แสดงว่าเสียงเคาะมาจากห้องน้ำ เข้าไปใช้อะไรห้องน้ำหมอฉี่เหรอโอเค อุ้ยเหี้ยโอ้โห กูจะเยี่ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยพระเจ้าช่วยเอมิลี่เธอต้องตื่นแล้วนะ เอาจากฝันนี้นี่คือแบบว่าฝันซ้อนฝันแล้วอะจริง กูจะฝันกูจะตื่นยังไงวะเป็นประตูเหรอ ไม่น่าใช่ลุกดิ อุ้ย นี่ท่าอะไรครับเนี่ย อะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวซิงแตกลงมา เดี๋ยวเข้าเข้าไปนอนก่อนนะโอเคโอเค เข้าไปนอนแล้วไอ้สัตว์ ไม่ต้องตามมานะมึงนั่งอยู่บนซิงค์นั่นแหละเดี๋ยวมึงก็ปวดเอ้ยเดี๋ยวมึงก็ปวดขาเป็นตะคริวเองเนี่ย ตื่นแล้ว หายไปแล้วใช่ไหม โอเคเมื่อยป่ะเอาดีๆ แล้วกูทำไงถึงจะตื่นอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โว้วอย่านะ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขยับไม่ได้คุณผู้ชม ผมแข็งมากตอนนี้อุ้ย เหี้ย เบเบอรี่เรียบร้อยแล้วเธออะนี่มันอะไรอ่ะแล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอออยู่ที่ไหนวะ คืออะไรครับเนี่ยเขียวๆนั่นใครวะเนี่ย ใช่กระจกปะ เหมือนทำเพลงด้วยนะครับ ใครวะ ใส่ชุดฟ้าๆนี่มันอะไรวะเนี่ย ใช่ Tomb Raider ปะ เอ้ยมันหน้าเหมือนกูเลยนะ ใครวะเอ้ยหรือคนใหม่วะ เราก็บอกว่าหวัดดี หวัดดีค่ะ หวัดดีฉันไหมอ่ะ รีบโปรดเลยค่ะช่วยฉันออกไปจากที่นี่ที เหมือนเธอจะไม่ได้ยินนะครับ อุ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย เอ้ยสรุปแล้วคือเหมือนเราจะถูกจับเข้าไปอยู่ในกระจกนะครับผมคิดว่านะ แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ดูเหมือนตัวละครใน Tomb Raider เนี่ยมันชื่ออะไรวะลืมชื่อแล้ววะ นั่นแหละเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่นะครับ แล้วเราเรียกเท่าไหร่เนี่ยคือเธอก็ไม่ได้ยินเลย แล้วจะส่งแล้วเราก็คงจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปเพราะว่าเรียกแล้วก็ไม่ได้ยินเธอคงจะช่วยอะไรเราไม่ได้นะครับ แต่ปกติมันก็ต้องเห็นคนที่อยู่ในกระจกปะสมมติถ้าตอนแรกเราเห็นไอ้ผู้ชายคนนี้ในกระจกอะ แต่การว่าเจ้าของบ้านคนใหม่เนี่ยมองไม่เห็นเรานะครับก็เลยเหมือนเธอจะไม่รู้เรื่องอะว่ามีคนที่อยู่ในหลังกระจกนะครับ โอเคครับก็จบแล้วสำหรับเกม Mirror Mirror นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปผมด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยวัวครับ